ตาสกู อุ๊ยตาย กดรีโมทไปช่องไหนๆก็เต็มไปด้วยซีรีส์ซิทคอมที่ขนทัพมาเอาใจแฟนๆ ทั้งไทย ฝรั่ง เกาหลี จีน ไต้หวัน และอีกนานาชาติแม่แม่แม่เกลื่อนเต็มจอกันสักขนาดเนี้ย ดีเฟียวขอไปกระแสถามซุปตาคนดังสักหน่อยดีกว่านะครับว่าซิทคอมซีรีส์เรื่องไหนโดนใจกันบ้าง
ซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ติดงอมแงมมากก็คือเรื่องเอ่อ Game of Thrones ของอเมริกานั่นเองนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่แบบเราเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แบบนี้ต้องขอถามต่อกันอีกดีกว่านะคะว่าแนวไทยๆไทยๆของประเทศเราเนี่ย หรือจะเป็นของต่างประเทศแบบไหนมีเสน่ห์ดึงดูดใจกันมากกว่ากันล่ะคะ
ถ้าเอาโดยเฉลี่ยมีของไทยที่ชอบก็มีอย่างเรื่องฮอร์โมนเนี้ยชอบมากเอ่อแต่ว่าถ้าถ้าเฉลี่ยก็คงชอบของต่างประเทศมากกว่าของอเมริกา เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเล่าเรื่องแบบไม่ย่นเยอะ
แม้เป็นซุปตาจะดูกันอย่างเดียวก็กระไรอยู่จริงไหมล่ะคะ ถ้ามีโอกาสได้แสดงซิทคอมซีรีส์กับเขาสักเรื่องอยากจะแสดงบทบาทแบบไหนกันดีล่ะคะ
เอาแนวแบบดราม่า dark dark โรคจิตโรคจิตหน่อยแล้วกัน
สุดท้ายขอลวก อุ๊ย ขอกระแสะกันสักหน่อย ว่าอยากจะประกบเล่นซิทคอมซีรีส์กับซุปตาคนไหนดีเอ่ย
เอาน้องยาย่าแล้วกัน <laughs> ชอบชอบก็ชื่นชอบอยู่ห่างๆครับ
ว้าว เป็นยังไงกันล่ะคะ ซิทคอมซีรีส์ตามสไตล์ของซุปตาเขาล่ะค่ะ ตรงใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมล่ะคะแม้ดีเฟียวเชื่อว่าหลายๆคนคงจะติดซิทคอมซีรีส์กันงอมแงม ยังไงก็อย่าดูกันจนเสียสุขภาพหรือหน้าที่การงานนะคะ จะหาว่าดีเฟียวไม่เตือนไม่เตือน